สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งผักที่ว่าเพาะไว้เด้อจ้ะ ตอนนี้นางกำลังทยอยงอกแล้วเด้อ ว่ามีผักอีหยังแหน่เด้อจ้ะ มาเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้เด้อจ้ะ อย่างแรก อันนี้ผักชีใบเลื่อยเด้อจ้ะนี่ งอกซ่าซ่าเบิ่งดู งอกทีละนิดทีละน้อยเป็นหย่อมๆอยู่เนี่ย ผักชีใบเลื่อยนี่ คือเพาะยากที่สุดกว่าเขาเด้อจ้ะ กว่าสิงอกใช้เวลาโดนอยู่ เกือบเดือนพุ้นละ นางงอกให้แค่นี้ก็ดีกินแล้วจ้ะ ปีนี้เพาะบ่หลายดอก เพราะว่าจะบ่ปลูกหลายจ้ะ กินบ่ทัน ปีที่แล้วน่ะ เพาะหลาย บัดทีนี้เอาไปแยกปลูกเด้อจ้ะ มันก็งาม งามคักหลายกระถาง กินบ่ทันจ้ะ กินบ่ทันก็ได้เก็บใส่อันแช่แข็งไว้เนาะจ้ะ แช่แข็งก็บ่ค่อยได้กิน ก็เลยปีนี้ว่าสิเฮ็ดน้อยๆพอ อันนี้เด้อจ้ะ อันนี้แมงลัก แมงลักที่ข่อยเพาะแล้วก็ให้เบิ่งตอนนั้นเด้อจ้ะเนี่ย แมงลักก็งอกดีดีเด้อจ้ะนี่ อันนี้มีแต่แมงลักเด้อจ้ะนี่ เบิ่งดู เบี้ยกำลังขึ้นมา ขึ้นให้อย่างดีเลยจ้ะ แมงลัก อันนั้นกะเพราเด้อจ้ะ บ่แม่น โหระพาเด้อจ้ะเนี่ย ด้านหลังนี่เป็นโหระพา ที่ว่าข่อยแบ่งครึ่งน่ะจ้ะ นี่แบ่งครึ่ง โหระพาครึ่งหนึ่ง แต่ว่าโหระพานี่หน่อยกว่าแมงลักเด้อจ้ะ แมงลักหลายกว่านี่ เพราะว่าแมงลักกินหลายกว่าเนาะจ้ะเนาะ อันถัดมาเด้อจ้า นี่ถัดมา ฟักทองจ้ะ ฟักทองนี่มีสองพันธุ์เด้อจ้ะ พันธุ์ที่ว่าเม็ดสีเหลืองๆนี่ ที่เพาะนี่ เป็นพันธุ์ข้าวตอกเด้อจ้ะ ฟักทองนี่ก็ปีนี้ก็จะบ่ปลูกหลายคือกัน กินบ่เบิดคือกันจ้ะ หลายโพด นี่พันธุ์ข้าวตอกแล้วจ้ะ อันถัดไปนั่นเป็นพันธุ์ศรีเมืองจ้ะ ประมาณอย่างละ 10 ต้นนะ ถ้าข่อยนั่นบ่ผิด นี่ ฟักทองก็ขึ้นดีอยู่จ้ะเนี่ย ฟักทอง ถัดมาก็เป็นมะระเด้อจ้ะนี่ มะระขี้นก อันนี้เป็นมะระขี้นกจ้ะ ขี้นกน้อยๆ มีสองสีเด้อจ้ะ อันนี้พันธุ์สีขาว พันธุ์สีขาวกำลังขึ้นมาแล้ว พันธุ์สีขาวขึ้นให้ดีดีจ้ะ แต่ว่าพันธุ์สีเขียวอ่ะ ยังบ่ค่อยโผล่เลยเด้อจ้ะ นี่พันธุ์ขาวเนาะ น้อยๆ มะระขี้นกนี่กินแซ่บ ต้องปลูกหลายอยู่จ้ะ อันนี้พันธุ์สีอันนี้ สีเขียวเด้อจ้ะนี่ สีเขียวกำลังจะเห็นนี่ ขึ้นมา นี่นางก็ขึ้นมาอยู่จ้ะนี่ กำลังขึ้นมาจ้ะ สีขาวขึ้นเร็วกว่า สีเขียวขึ้นช้าเนาะจ้ะ เพิ่งจะเห็นโพนี่ เห็นโพไอ้ 2 เม็ดแล้ววะนี่ 2 เม็ดอยู่เลยเด้อจ้ะ สีขาวกับสีเขียว มะระอันถัดไปเด้อจ้า อันนี้เป็นกะเพราเด้อจ้ะ กะเพราขาวกะเพราบ้านในเฮาที่ว่าอยู่ทุ่งนาเด้อจ้ะที่ว่าพันธุ์หอมๆเนี่ย กะเพรานี่ข่อยเพาะหลายอยู่ กระบะหนึ่งมีแต่กะเพราเลยจ้ะนี่ กระบะเขียวนี่ กะเพราเด้อจ้ะทั้งหมดเลยนี่ กำลังงอกคือกันเด้อจ้ะแต่ว่ากะเพราก็ งอกช้ากว่าแมงลักเด้อจ้า แต่ว่าดีแล้วที่นางงอกให้เนาะจ้ะเนาะ อย่างต่อไปเด้อจ้ะ เดี๋ยว อันนี้แตงกวาเด้อจ้ะ ปกติเขาว่าแตงกวานี่ ก็จะเพาะเร็วอันเกินไปเด้อจ้ะเพราะว่า กว่าสิได้ปลูก ก็ประมาณกลางเดือนเมษาพุ่นเด้ถึงจะออกด้านนอกได้หรือว่าปลูกในตู้กระจกได้เนาะจ้ะเนาะกลัวอากาศร้อนๆสิมาข่อยก็เลยลองเพาะเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ นางก็งอกให้ดีดีแตงกวา ที่ว่าเอาเม็ดมาจากบ้านเฮาพุ่นล่ะจ้ะเนี่ย งอกให้ดีอยู่ แตงกวา ส่วนอันนี้ เป็นมะระจีนเด้อจ้ะ มะระจีนนี่เพาะบ่หลายดอก เพราะว่ากินบ่ค่อยหลายจ้ะ แล้วอันที่ว่าข่อยแช่แข็งไว้ ก็ยังเหลือหลายหลายกินบ่เบิดจ้ะมะระขี้นกคือกันก็เหลือหลายของปีที่แล้วเด้อจ้ะ แนวกินผู้เดียวเนาะเนี่ย แต่ว่านางก็งอกดีเด้อจ้ะนี่ มะระจีนก็งอกดี งอกดีกว่า มะระสีเขียวอีกจ้ะงอกเร็วกว่านี่ มีแต่มะระจีนเด้อจ้ะเครื่องนี่ เครื่องนึงอันมะระจีนเครื่องนึง แตงกวาเฮาจ้ะนี่ ส่วนนี้เด้อจ้ะ อันนี้เป็นพริกเด้อจ้ะ ที่จริงนี่ พริกเนี่ยแยกได้เลยเด้อจ้ะแต่ว่าข้อยก็บ่ได้แยกจักเที่ยมีแต่ยากจ้ะมื้อใดก็ว่าสิแยกสิแยกก็บ่ได้แยกจักเที่ยกินว่าพริกข่อย นี่ขึ้นสองใบแล้วจ้ะนี่สองใบสามใบแล้วนี่ ใบที่สี่ตรงกลางกำลังจะขึ้นแล้วจ้ะ แต่ว่าแข็งแรงดีดีเด้อจ้ะพริกข่อยเบิ่งดูนะ นางแข็งแรงงามอยู่เด้ จะมีพริกกะเหรี่ยงจ้ะนี่อันนี้พริกกะเหรี่ยงครึ่งนึงบ่ถึงครึ่งดอกจ้ะนี่พริกกะเหรี่ยงเด้อจ้ะนี่ อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าจินดาเด้อจ้า ดูนางต้นยาวแล้วเด้เพราะว่าอยู่ในกระบะเพาะแล้วจ้ะ หลายมื้อแล้วพร้อมที่ว่าจะแยกใส่อันกระถางน้อยๆแล้วเนาะจ้ะเนาะ ส่วนต่อไปเด้อจ้ะ ต่อไปนี่ เป็นบะเขือเปราะเด้อจ้ะนี่ บะเขือเปราะ บะเขือเปราะนี่กะหว่านเม็ด กระบะหนึ่งคือกันเด้อจ้ะ ที่จริงน่ะ บะเขือเปราะกับพริก ปีนี้ว่าสิปลูกน้อยๆเด้อจ้ะปีที่แล้วปลูกเหลือเต็ม ทั้งพริกสดพริกแห้งก็ได้หลายคักจ้ะปีนี้เลยว่าสิปลูกพริก น้อยๆเอาไว้กินสดซื่อๆส่วนบะเขือเนี่ยก็จะว่าปลูกน้อยลงเด้อจ้ะนี่ เขาว่าขนาดว่าปลูกน้อยลงนะจ้ะแต่ว่าก็กล้าเม็ดหลายๆเด้ ข่อยนี่แปลว่าติดเนาะจ้ะเวลาอันหว่านเม็ดยามไหนเนี่ยข้อยก็จะว่าโอ้ยน้อยเดียว มันจะพอบ่ ก็หว่านเพิ่มอีกเพิ่มอีกแบบนี้เด้อจ้ะตลอดเลยข่อย ก็เลยสภาพออกมาเป็นจั่งซี้เลยจ้ะ แต่ว่าบ่เป็นหยังเฮาก็เพื่อแบบว่ากันนางตายเนาะจ้ะเนาะถ้าตายเฮาจะได้ มีซ่อมแซมเด้อจ้ะปลูกเพิ่มเนาะ ดีกว่ามีหน่อยเนาะมีหลายเนาะจ้ะ ส่วนอันนี้เด้อจ้า อันนี้บักเขืออันสีม่วงเด้อจ้ะ ม่วงกรอบที่ว่ากินกับน้ำพริกแซ่บๆนะจ้ะนี่ เขือม่วงกรอบ อันนี้หว่านเม็ดก็หลายอยู่เด้นี่เบิ่งดู ขนาดครึ่งหนึงเด้อจ้ะนี่หว่านครึ่งไอ้กระบะจ้ะ ก็ยังได้หลาย แต่ว่าก็จะเลือกเอาที่ว่า กล้าที่ว่างามๆเด้อจ้ะปลูก เขือเปราะเนี่ยบ่เป็นหยังดอกบ่แม่นบักเขือม่วงเด้อจ้ะเฮากินดิบกินสดเนาะจ้ะมันแซ่บ จะปลูกแค่2,000จ้ะ บักเขือม่วงกรอบกับบักเขือเปราะปีนี้จ้ะบักเขือยาวบ่ปลูกจ้ะปีนี้ อันนี้ บักเขือเทศเด้อจ้ะ คล้ายๆบักเขือเทศพันธุ์เชอรี่นะจ้ะ ที่ว่าเวลาออกหน่วยมานี่กลายเป็นพวงห้อยยาวลงมางามๆเลยจ้ะนี่ ซื้อเม็ดเข้ามาคือกันอันนี้ ข่อยเพาะ10เม็ด แต่ว่างอกแค่9เม็ดเด้อจ้ะนี่ อีกเม็ดหนึ่งบ่งอกได้แค่9ต้นจ้ะ9ต้นนี้ถ้าว่าปลูกแล้วงามก็กินบ่หวาดบ่ไหวจ้ะ บักเขือเทศปีที่แล้วก็หลายโพดจ้ะเฮ็ดเป็นบักเขือเทศแปรรูปใส่กระปุกไว้ก็ยังกินบ่เบิดเลยจ้ะ เพราะว่าแฟนข้อยกินคนเดียวก็บ่ค่อยกินข่อยกินแต่บักเขือเทศสุก ที่ว่ามาใส่ตำส้มเนาะจ้ะใส่ต้มใส่แกงแบบนี้ แต่ว่าใส่กระปุกเขาบ่ค่อยกินนำเขาจ้ะนี่ มีแค่นี้แหละจ้ะเม็ดผักข่อย พุ่นน่ะเบิ่งดู ถ่ายให้เบิ่ง หลายอย่างเด้ตอนนี้ ส่วนฟักแม้วก็กำลังงอกคือกันจ้ะ เดี๋ยวอันมื้อหน้าข่อยสิถ่ายฟักแม้วให้เบิ่งใหม่เด้อจ้ะมื้อนี้ให้เบิ่งแต่เบี้ยผักมื้อนี้ก่อน ว่านางกำลังขึ้นกำลังงามเด้อจ้า เบิ่งดูหลายอย่างหลายแนวเนาะถ้าแยกนี่บ่มีที่วางให้อีกเด้อนี่จ้ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย เดี๋ยวคลิปนี้ จบลงแค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า